ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเติมกาวเพื่อนๆกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญชื่อ LUKSO นะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับ ผมพิจใจพิสตูดิโอ Channel นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะ มาแนะนำเหรียญตัวใหม่กันนะครับ ที่เรียกว่า พื้นฐานไม่รู้ว่าดีจริง ๆ หรือเปล่านะ แต่ว่าทรงกราฟมันโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันในหน้าจอกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็ มีอยู่ใน Bitkub นะครับ ผมเลยเอาข้อมูลใน Bitkub มาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันนะครับ ในส่วนเรื่องของว่าเหรียญอะไรมันคืออะไรยังไงนะครับ ตัวนี้นะก็ผมขอใช้ชื่อว่า LUKSO นะ ชื่อมันแบบอาจจะไม่ได้อ่านว่าลูกโซ่จริงๆนะอาจจะลูกโซ่หรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนแชร์ลูกโซ่นะ มันเขียนอย่างเงี้ยก็อ่านว่าลูกโซ่แล้วกันนะครับ ลูกโซ่เนี่ยก็จะเป็นตัวบล็อกเชนนะที่เป็น smart contract นะครับ เขาบอกว่าวัตถุประสงค์มันเนี่ยสนับสนุนสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับเขาบอกว่าเอาไว้จับจ่ายใช้สอยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะมันก็จะมี อยู่ 2 ตัวที่ชื่อคล้ายๆกันนะก็คือ LYX กับ LYXE นะครับ บทความของ Bitkub เนี่ยบอกว่าจริงๆโทเค็นตัว LYXE เนี่ยมันก็คือตัวที่วิ่งอยู่ใน Ethereum Chain หรือ ERC 20 นะครับ ก็มันเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละนะ แค่วิ่งกันคนละ chain นะ LYX กับ LYXE นะครับ ราคาเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันนั่นแหละนะครับ ก็คือตีว่าเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ ถ้าใครไปเจอ LYX หรือ LYXE E ตัวเล็กนะ ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็นอกจากจะจับจ่ายใช้สอยทั้ง ที่เป็นสินค้าแล้วก็จะมีตัวที่เป็น NFT ด้วยนะครับ ก็เป็นว่าพื้นฐานมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ทีนี้ของผมเองนะก็มีเพื่อนชาวสิงคโปร์นะเขาแนะนำให้ผมรู้จักนะครับ ผมก็เลยลองมากดดู เอ้ย มันมีใน Bitkub นะ ก็เลยลองกดซื้อดูนะครับ ปรากฏว่าซื้อไปตอนนั้นเนี่ยติดดอยนะครับ คือตอนที่เขาแนะนำมานะกราฟเนี่ยมันอยู่ในช่วงเนี่ยช่วง phase ประมาณสักต้นปีนะ มันขึ้นที่มันขึ้นมาเนี่ย มันดูมีความเป็นเหมือนคลื่น sideway นะ sideway up นั่นแหละนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความพุ่งอะไรนะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวรอให้มันมี retracement แล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อนะ ซึ่งเพื่อนบอกว่าเฮ้ยซื้อเลยนะ ซื้อตรงเนี้ยมีคนซื้อตอนประมาณสัก4ดอล3ดอลตรงเนี้ย ตอนนี้เนี่ยเขาโอ้โหร่ำรวยมหาศาลแล้วนะ เพราะว่ามันขึ้นมาประมาณสัก 3-5 เด้งได้นะครับ ก็จากที่มันเป็นก้นๆอยู่แถวๆเนี่ย4ดอลนะ ตรงเนี้ย14เอ้ย16ดอลเนี่ยก็4เท่านะครับปรากฏว่า คุยกันได้ไม่นานนะ มันก็เริ่มร่วงนะร่วงเอาร่วงเอานะครับ ก็เรียกว่า ช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยเริ่มน่าสนใจนะครับเพื่อนๆมาดูกันเนาะผมเองก็ได้ทำการตี trend line ไว้ประมาณหนึ่งนะ trend line ตัวนี้นะครับ มันมาจิ้มจิ้มจ่อๆนะครับ จดจดจ้องจ้องอยู่นะครับ แล้วก็ใน trend line ชุดเล็กเนี่ยก็เรียกว่าผมว่ามันเบรกเริ่มมีการเบรกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ อินไว้ว่าถ้าเกิดมันทะลุตัว8ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะแนวต้านตัวนี้เนี่ยเปรี้ยงนะครับ ก็มันน่าจะมีย่อให้เข้าซื้อได้จังหวะนี้นะก็น่าสนใจนะครับทีนี้ตอนนี้ราคามันก็ปิ่มๆอยู่ตรง trend line นะผมว่ามันน่าจะเบรกนะอันนี้โดยส่วนตัวแล้วมีความอินนะประกอบกับตัวนี้นะเป็นเหรียญที่มันมีมายาวนานนะครับมีประวัติศาสตร์มายาวนานมากครับตั้งแต่ปี 2020 เนี่ยตอนที่มันพุ่งขึ้นไปนะครับก็ไปทำ high อยู่ที่ประมาณ 42 40 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับแล้วก็เกิดการ retracement ลงมาเนี่ยน่าจะ 80-90% เลยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก3ดอลลาร์เนาะ ก็เรียกว่ามันลงมาเยอะนะครับแล้วก็มีคลื่นพุ่งที่เป็นภูเขาลูกเล็กชุดหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งตัวถัดไปเนี่ยถ้าดูในคลื่นเนี่ยผมว่าตรงนี้มันเป็น A B C X A B C ก็เป็นคลื่น non standard นะครับในขาที่ขึ้นไปเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับก็เป็นเทรนด์ประมาณหนึ่งนะทีนี้ตอนทุบนี่มันเล่นทุบแรงนะผมว่าคลื่นเนี่ยมันน่าจะมีลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะว่าตอนมันขึ้นไปเนี่ยมันไปได้ขนาดไหนแล้วก็ตอนที่มันหล่นกลับมาเนี่ยมันลึกขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคลื่นลูกนี้นะครับที่ขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นไปได้ใกล้เคียงกับ17ดอลหรือเบรก17ดอลขึ้นไปเนี่ยผมว่ามีสิทธินะที่มันจะไป test เป้า 0.6 นี้ก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก26ดอลลาร์ใกล้เคียงนี้นะแล้วก็อาจจะมีย่อแล้วก็ขึ้นไปต่อนะอันนี้เป็น scenario ที่ผมคิดขึ้นมานะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับเนี่ยผมคิดว่าทรงมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะสอดรับกับเรื่องของ bull run ในรอบหน้านะถ้าเกิดเป็น bull run แท้ๆและเหรียญนี้มันฟื้นกลับมาจริงมันไม่ตายจริงๆนะครับก็ เป้าที่คิดไว้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับก็จะอยู่เนี่ยนะครับผมตีมาให้แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสัก100ดอลลาร์นะถ้าเกิดกาวมากๆนะ111ดอลลาร์เลยนะครับไปขอไปเป้า 261.8 นะเพราะว่า มันพักมานานแล้วนะครับก็ลองดูนะตัวนี้ก็น่าจะเป็น choice ตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นขึ้นในช่วงระยะยาวนิดนึงนะครับบางคนซื้อไปแล้วก็เอ๊ะทำไมมันยังลงนะครับคลื่นมันอาจจะเคลื่อนที่ไปตรงนี้แล้วก็ลงไปมีขา C ตรงนี้แล้วค่อยขึ้นจริงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้นะผมเองก็ไม่สามารถทำในอนาคตได้นะแต่เอาเป็นว่าถ้ามันทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นะเราก็จะมองอีกแบบนึงเดี๋ยวมองกันเป็นขั้นๆไปนะครับ ทีนี้นะในตัว time frame 1 ชั่วโมง time frame ย่อยนะครับพอมาดูในชุดของคลื่นย่อยเนี่ยตรงนี้มี low อยู่ที่ 4.6 ดอลนะครับในรอบที่ผ่านมาเนาะแล้วก็กำลังจะทำลายหัว ข้างบนนี้นะครับซึ่งมองตรงนี้นะถ้าเรามองว่ามันจบคลื่นตรงนี้เนี่ยทิ้งตัวพุ่งขึ้นหลอกแล้วก็ทิ้งตัวอย่างรุนแรงนะทำ low แล้วเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดนับเป็นจุดสิ้นสุดคลื่นเนี่ยตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย น่าจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นไปเพื่อทำเป็นคลื่นหนึ่งนะคลื่นหนึ่งใหม่เนี่ยผมขออนุญาตตีเป็น trend line ย่อยๆนะเนี่ยประมาณนี้นะ เป็นเหมือน ascending ขึ้นไปนะ 1 2 3 4 5ผมตีว่าประมาณนี้นะอาจจะไปสิ้นสุดที่ประมาณ9ดอล อะไรแถวๆนี้นะครับแล้วก็เกิด retracement Sideway ออกข้างทำเป็น A B C หรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็ขึ้นต่ออันนี้เป็น scenario ที่จินตนาการขึ้นมานะครับซึ่งจังหวะแรกนะครับที่คิดว่ามันจะขึ้นไปเนี่ยมันต้อง break trend line นี้ก่อนนะแล้วน่าจะไป test ไปตรงเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะอันนี้เป็นภาพย่อยนะที่ผมจินตนาการขึ้นมาว่าตรงจุดเนี้ย น่าสนใจนะครับประกอบกับตรงนี้นะก็มันยังไปไม่ได้ไกลมากนะครับถ้าเกิดเราจะเข้าเนี่ยก็คือสมมติเข้าตรงนี้เราก็วาง cut loss ตรงนี้เลยนะครับก็บาดเจ็บอยู่แต่ไม่เยอะมากนะสมมติซื้อตรงนี้เลยเปี้ยงนะครับ เนี่ย stop loss อยู่นี่นะครับโดนไป 12.7% นะครับ แต่ว่า gap กำไรเนี่ยก็ประมาณ 30% กันเลยนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งไปที่ 8.5 นะก็ถือว่าเป็น risk ต่อ reward ratio เนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอันนี้ผมแค่เอามานำเสนอใน strategy นะประมาณนี้นะซึ่งใครรอย่อมากกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะครับทีนี้ใน Bitkub นะราคาเนี่ยมันค่อนข้างสวิงนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ใน Bitkub กันนิดนึงนะครับโอเค LUKSO นะLUKSO ใน Bitkub เนี่ยก็มีความพุ่งกระฉูดขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวะแล้วนะครับก็เรียกว่ามันไปทำ low ที่174นะครับ170นะ แล้วก็พุ่งขึ้นมารอบนี้เนี่ย255นะเดี๋ยวลองวัด retracement ดูนะครับถ้าเกิดในชุดนี้เนี่ย retracement ลงไป 50% เรียบร้อยนะอยู่ที่210นะครับซึ่งจะมาดักรอ retracement ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้นะ203แต่ว่าไม่รู้มันจะมาถึงหรือเปล่านะก็213 203เนี่ยน่าสนใจนะครับในหลักหน่วยบาทนะครับ ปึ๊บลงมาหรือปึ๊บลงมาตรงนี้นะครับแล้วปึ๊ดถ้าเป็นตรงนี้เนี่ยนี่มันใช่เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยมีความอินอยู่ประมาณหนึ่งนะครับใครเข้าได้ราคา200นะก็มาขัดที่โลเลยก็ได้นะครับขาดทุนเหรียญละ30 บาท <laughs> ประมาณนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยประมาณหนึ่งนะครับก็โอเคครับเพื่อนคลิปนี้นะก็มาแนะนำเหรียญแล้วกันนะก็เป็นว่าเป็นเหรียญกาวเหรียญหนึ่งนะที่ถ้าเกิดว่าเป็น bull run รอบหน้านะผมก็คิดว่ามันเนี่ยน่าจะยังอยู่ได้นะครับตัว LUKSO ตัวนี้นะครับเพราะว่าทรงของกราฟมันเนี่ยมันมีความแบบพุ่งขึ้นกระฉูด ทุบลงมาแรงแล้วก็มีการ sideway up ขึ้นไปทำเป็นเทรนด์ขึ้นมา1รอบแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ถูกทุบกลับลงมาอยู่ใกล้ๆฐานเดิมซึ่งผมมองว่ามีโอกาสที่มันจะกลับไป test ในยอดภูเขาลูกเล็กของมันนะแล้วก็ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีเป้าประมาณ 300-400 บาทอยู่ในโซนนี้นะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็งกำไรแล้วกันนะครับเป็นว่าคลิปนี้นะต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับก็เป็นเหรียญกาวที่ผมคิดขึ้นมาว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆจะซื้อจะขายอะไรยังไงก็รับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับประมาณนี้เนาะโอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ Everyday Trade กันด้วยนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้ว